เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะกับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เราจะมาซื้อของที่เซเว่นกันนะคะหรือว่าขนม
อืมแม่อูมีงบแค่เนี้ย
ให้
ไป
แป๊บนึงกี่บาท10 20 30 40 50 60
60 บาท คิดว่าจะซื้อเผื่อพี่ออมเล็ตไหม
ไม่เอาเผื่อด้วยจะซื้อเผื่อไหม
ไม่เกี่ยวกับแม่อูเลย อยู่ที่เฌอเบ็ทเลย อ่ะเร็วๆค่ะให้เวลา5 นาทีนะแม่อูต้องรีบไป
เบ็ดด้วยเหรอ
ไม่รู้แม่อูก็แค่ถามเฌอเบ็ทเฉยๆ
ซื้อให้เพื่อนดิ
ด้วยเหรอ อ่าหนึ่งละเท่าไหร่คะ
10
10 บาท
เบ็ดไม่อยากกิน
แล้วลูกอยากซื้อเผื่อพี่ออมเล็ตไหมล่ะ
อยาก
อ่าอยากซื้อเผื่อก็ซื้อ
20
พี่ออมเล็ตเขากินรสอะไรคะ
20ของพี่เบ็ดเป็นโค้กของหนูเป็นบลูเบอร์รี่
ไป แล้วก็อะไรอีกอันนี้คือใบ20แล้วนะ20แล้วเหลืออีกเท่าไหร่20ลบ60
20 ลบ 20 ลบ 60เป็น แป๊บนึงนะ เอ้ยโอ้ย
ก็2ลบ6เหลือเท่าไหร่ล่ะลูก นานจังติ๊กตอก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 
40
เออใช่ อาจจะช้าหน่อย แต่ก็อร่อยดีนะ
40 บาทเหรอ
<laughs> เอาอะไรอีกคะ โอ้กินแต่อะไรไร้สาระแบบนี้ตลอดเลย มีแต่แบบ อย่างเงี้ยหวานหวานแต่ต้องกินข้าวก่อนนะรู้ป่ะแม่อูห่อข้าวไว้ให้นะ
40 บาทแล้วเราจะเอาอะไรอีกอ่ะ เร็วช่วยหนูคิดหน่อย
ไม่รู้เลย ไม่หนูคิดเองเลยหนูต้องคิดเองว่าหนูอยากกินอะไร กินน้ำไหม
กินน้ำ
เหลือแค่40 บาทนะ ไปเร็วๆ
นารูโตะ
ไปเร็วๆค่ะ
โซนน้ำหายอ่ะ
หืม
โซนน้ำ
ไม่หายหรอก หายได้ไงอ่ะ
อ้าว
เอาน้ำแข็งมากินเล่นไหมน้ำแข็งมากินเล่นไหม
เอา
น้ำแข็งเนี่ยนะ
ใช่
อ่ะเอาอะไรคะ
เอาน้ำแข็งมากินเล่น
หืม พูดล้อเล่นค่ะ เอาอะไรคะ อุ้ยมัน20 บาทแล้วตอนนั้นขวดละ กินอย่างอื่นไหมลูกแพงจังเลยอ่ะ
หนูกินเยลลี่
เยลลี่15 บาทนะ
ฝากให้หน่อย
30เหลือ10 บาท เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่10 บาทเท่านั้น
ทำให้ไม่เอาอะไร
ไม่รู้เขาชอบกินอะไรล่ะ สีม่วงเหมือนกันหรือเปล่าเอาไปเลย อ๋อทำไมเฌอเบ็ทไม่ซื้อกินคนเดียวอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ อยากคุยกับเขา
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าพี่เมย์อะ
ฮะ
ไปกับแม่เพราะว่าแม่เขา
ไม่รู้เรื่องหันหน้ามาค่ะ
พอพี่เมย์ไปเซเว่นกับแม่อ้วพี่เมย์เขาจะซื้อขนมมาฝากหนู
เก่งมากไปมานี่เร็ว เหลืออีก10 บาทเฌอเบ็ทไปเลือกมาแม่อูรอตรงนี้
10 บาทเหรอ
ใช่ มีไหมมีอะไรที่ตัวเองกินได้ไหม อืม ไม่มี บาทนะเฌอเบ็ท
บาท
ใช่
แม่อู้10 บาท แต่ว่ามันคือ2 แถม 1แม่อู้2 แถม 1
20เปล่า
ไม่10 บาทดู
3 ชิ้นปกติ20มันอันละ10 บาท ไม่เอาอ่ะลูกเลอะเอาอื่นได้ไหม กินแล้วไม่เลอะอ่ะ เอาที่มันกินแล้วไม่เลอะสิลูก
อันนี้ไม่เยอะ
หืม
จ่ายตามยา
จ่ายตังค์เอาไปจ่าย เฌอเบ็ทเอาไปจ่ายเองแล้วแม่อูเดินไปนะ
60 บาท
จ้าเดินไปเลย จ่ายเป็นไหม
มาพ่อนดมา
ฮะ
พ่อนดมา
พ่อน็อตมา
ได้น่ะ
ไปสิลูกอ่ะ ไปเลย
นี่หนูเลยหนูมาซื้อของเนี่ย
ไปสิลูก
มาไปกับหนู
เดี๋ยวแม่โดนไปค่ะ นี่ของเฌอเบ็ท เก่งนะเนี่ยถ้าไม่พอทำไงอ่ะ หืม แน่ใจนะมันพอดูดิ60 บาทพอดีเลย
ลดไป 7 บาท
เหลือ53เหลือกลับบ้าน7 บาท มี all member ไหมคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเชียร์เป็นด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ อันนี้ของพี่ค่ะ